ฝนตกกระหน่ำลงมาจากฟ้าอย่างไม่หยุดยั้ง ฟ้าร้องกึกก้องราวกับเสียงคำรามของยักษ์ย้ายในตำนาน ซอยแคบกลางกรุงเทพกลายเป็นทางน้ำโคลน ล้อสามล้อของริกช่าถลายไปตามทางขรุขระ แสงไฟส้มจากเสาไฟกระพริบ เหมือนเตือนอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นควันไอเสีย อบอวนจนแสบจมูก พงเด็กรถสามล้อที่ไม่มีใครจำชื่อ ดันรถผ่านตรอกแคบด้วยแรงแขนที่แทบหมด หัวใจเขาเต้นแรงไม่ใช่เพราะความเหนื่อย แต่เพราะเสียงฝีเท้าเร่งรีบที่ตามมาไม่ไกล เขาหยุดชั่วขณะ แสงจากสายฟ้าฟาดลง เผยให้เห็นเงาคนห้าคนยืนปิดท้ายซอย ชายคนหน้าใส่เสื้อคลุมหนังสีดำ มือถือมีดสั้นสะท้อนแสงวาบ ดวงตาไม่หลบเขาจ้องตรงมาที่พง พงขยับถอยหลัง เท้าเหยียบขวดแตกเสียงดัง เปาะ ความเงียบแตกสลายคนทั้งห้าพุ่งเข้าใส่ เขาหยิบประแจจากกล่องใต้เบาะ หมุนตัวฟาดไปทางด้านขวา เสียงกระโหลกกระแทกกับเหล็กดัง ครึก เลือดพุ่งออกจากหน้าผากชายคนนั้นทันที อีกคนเหวี่ยงท่อเหล็กใส่เขา พงย่อตัวหลบได้หวุดหวิด กลิ่นเหงื่อตัวเองชัดเจนเหมือนกลิ่นสนิม เขาหายใจถี่ความกลัวเริ่มกัดกิน เสียงฝนกลายเป็นฉากหลังของศึกกลางเมือง ทุกจังหวะของพงเต็มไปด้วยแรงบีบของสัญชาตญาณ เขาไม่เคยต่อสู้เพื่อชีวิตตัวเองแบบนี้ แต่คืนนี้เขาไม่มีทางเลือก เสียงหวูดตำรวจดังจากปลายซอย แต่ไม่มีใครหยุด พงโดนผลักล้มล้มทั้งตัวและประแจ โลกหมุนกลิ่นโคลนเข้าปาก รสชาติขมปนเลือดของตัวเอง เขาเห็นมีดเฉียดใบหน้าไปไม่ถึงสองนิ้ว ลมหายใจร้อนเผาเหมือนควันไฟ เขาคว้ามีดที่หล่นข้างตัวคนร้ายที่ล้ม มือสั่นแต่มั่นคง เขายันตัวขึ้นยืนกลางสายฝน เปลือกตาเจ็บจากน้ำฝนผสมเลือด แต่มือยังถือมีดแน่น เสียงฝีเท้าหนักแน่นกว่าก่อนดังเข้ามาใกล้ และร่างใหม่โผล่มาจากเงามืดข้างกำแพง ร่างสูงสวมเสื้อสีกรม ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นนานแค่ไหน พงยืนนิ่งเหมือนทุกอย่างหยุดลงทันทีที่คนผู้นั้นพูดว่า วางมีดลงแล้วก้าวถอยหลัง เสียงทุ้มเย็นชาเสียงที่ไม่ตะโกน แต่มีอำนาจมากพอจะทำให้ทั้งซอยเงียบ สายตาของพงศบกับชายแปลกหน้า ดวงตาเขาไร้อารมณ์ นิ่งเหมือนกระจกดำสะท้อนความกลัวกลับมา คนที่เหลือชะงัก บางคนขยับถอยโดยไม่รู้ตัว เพราะรู้ดีว่าชายผู้นี้ไม่ใช่แค่พลเมืองดี เขาเคยเห็นชื่อคนนี้ในข่าว อดีตทหารพิเศษผู้หายสาบสูญ พงมือยังสั่น ฝ่ามือที่กำมีดไว้แน่นจนเส้นเอ็นปูด ความรู้สึกชาไล่จากนิ้วขึ้นถึงข้อศอก เสียงในหัวเขาดังขึ้นซ้ำๆ อย่าปล่อย ถ้าปล่อยจะตาย ชายแปลกหน้าขยับเข้ามา อย่างช้าๆเหมือนเดินผ่านสนามรบ นายสู้มาพอแล้ว เขาพูดเสียงเรียบ ตอนนี้ปล่อยให้ฉันจัดการเอง ทันใดนั้นหนึ่งในคนร้ายตะโกน วิ่งเข้าใส่พร้อมท่อนไม้ยาว เสียงฟาดแหวกอากาศ แต่ถูกหยุดด้วยมือเดียว ชายแปลกหน้าคว้าข้อมือมันไว้ บิดกลับอย่างไร้เมตตา เสียงกระดูกหักดัง กรอบ คนร้ายล้มลงกรีดร้องกับพื้น พงเบิกตากว้าง ภาพเบื้องหน้าคือการต่อสู้ที่ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป เสียงฝนยังตก แต่ในใจพงมันเหมือนทุกอย่างชะงัก นิ่ง เย็น และหนักหน่วง เขาหล่นตัวลงนั่ง มือยังคงถือมีด แต่น้ำฝนล้างเลือดออกหมดแล้ว มีเพียงรอยนิ้วเปื้อนสนิมและความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ข้างหลังเขา เสียงของความพินาศเริ่มก่อตัว เสียงกระแทก เสียงล้ม เสียงคำรามสุดท้ายจากคนร้ายที่เหลือ ทุกเสียงนั้น กลายเป็นบทเริ่มของเรื่องเล่าที่จะไม่มีใครเชื่อ ตำนานของชายคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครเคยนึกว่า คนขี่ริกชาจะกลายเป็นวีรบุรุษกลางความมืดในค่ำคืนแห่งฝน แต่เขายังไม่รู้เลย ว่าสิ่งที่ตามมาในวันพรุ่งนี้ จะน่ากลัวยิ่งกว่าคืนนี้หลายเท่า เสียงไซเรนใกล้เข้ามา ไฟหมุนแดงน้ำเงินสะท้อนบนผนังตึก ตำรวจกรูเข้าซอยเหมือนคลื่นทะลัก เสียงตะโกนสั่งให้ทุกคนลงนอน แต่คนร้ายส่วนใหญ่นอนอยู่แล้ว พงยังนั่งอยู่ตรงนั้น มือยังถือมีดเปลือย มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกนใส่ โยนมีด ยกมือขึ้น เขาหันไปช้าๆ เหมือนเพิ่งกลับมาจากโลกที่ห่างออกไปไกล มือเขาค่อยๆวางมีดลง และยกขึ้นอย่างช้าๆ ตำรวจกรูเข้ามาใส่กุญแจมือ พงไม่ขัดขืนไม่พูดอะไร เขาเพียงเงยหน้ามองฝนที่ยังตก รู้สึกถึงหยดน้ำเย็นที่กลิ้งผ่านรอยแผล ชายแปลกหน้าไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีใครจดทะเบียนเขาในเหตุการณ์ตำรวจสอบถามพง แต่เขาไม่พูดชื่อใคร ไม่ชี้ตัวไม่ฟ้อง เพียงแค่พูดเบาๆ ว่า ผมป้องกันตัว เจ้าหน้าที่บางคนไม่เชื่อ บางคนมองด้วยสายตาเย็นชา แต่มีหนึ่งนายมองเขาอยู่นาน ก่อนจะพูดว่า คนอย่างนายไม่ควรอยู่ตรงนี้เลย วันรุ่งขึ้น ข่าวเต็มหน้าหนังสือพิมพ์ หนุ่มขี่ริกชาซัดแก๊งอันธพาลกลางฝนตำรวจยังตามไม่ทัน รูปของพงตอนถูกจับขึ้นหน้าหนึ่ง แววตาในรูปนั้นไม่ใช่คนธรรมดา แต่เหมือนคนที่เคยผ่านสงครามบางอย่าง ผู้คนเริ่มพูดถึงเขา จากคนที่ไม่มีใครรู้จัก กลายเป็นชื่อที่คนขายของในตลาดพูดถึง ไอ้พงใช่ไหม ไอ้เด็กริกชาที่ล้มพวกมันหมดเลย บางคนเรียกเขาว่าฮีโร่ บางคนว่าบ้า แต่ไม่มีใครกล้าทำร้ายเขาอีก เขากลับมาที่วิน นั่งอยู่กับริกชาเก่าๆที่เขาซ่อมเองด้วยมือ มองถนนที่เคยเฉยชา แต่ตอนนี้ทุกแสงไฟทุกเสียงเครื่องยนต์ เหมือนกำลังกระซิบบางอย่าง เพราะเขารู้แล้ว ว่าคืนวันนั้นไม่ใช่จุดจบของฝันร้ายแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าบางสิ่งที่กำลังมาทางเขาอยู่เงียบๆเสียงจักรยานยนต์ซิ่งผ่านไป เขาหันมองอย่างเผลอตัว ชายบนเบาะหลังสวมเสื้อฮู้ดดำ หันมามองเขาเพียงเสี้ยววินาที แต่พงจำสายตานั้นได้ สายตาเดียวกับชายที่เขาฟาดประแจใส่คืนนั้น แผลที่หน้าผากอาจหาย แต่แววตานั้นยังเต็มไปด้วยความแค้น พงขยับมือไปลูบพวงมาลัยสามล้อ นิ้วทั้งห้าเต็มไปด้วยรอยแผล เขาหายใจลึกสูดกลิ่นน้ำมันเก่าๆและกลิ่นฝนที่ยังหลงเหลือจากเมื่อคืน เขารู้ดีว่าเมืองนี้ไม่ปล่อยคนที่ท้าทายกฎ และเขาเพิ่งทำในสิ่งที่พวกมันไม่อภัย พวกมันจะกลับมา เสียงในหัวกระซิบ คืนนั้นเขาไม่นอน นั่งอยู่ข้างริกช่าเหมือนทหารยาม ตามองถนนว่างเปล่า แต่ในหัวกลับเห็นภาพซ้ำเดิม เสียงเหล็กฟาด เสียงคนร้อง เสียงฝีเท้าเร่งเร้าในสายฝน เมื่อฟ้าเริ่มสว่าง เขาลุกขึ้นล้างหน้าในถังเก่า เอาน้ำเย็นราดตัวจนเปียก แววตาในกระจกไม่ใช่พงคนเดิม เขายัดประแจไว้ใต้เบาะ ยึดเชือกให้แน่นขึ้น แล้วขับสามล้อออกจากวิน วันนี้เขาไม่ได้หาผู้โดยสาร วันนี้เขาจะไปถามหาคำตอบ ที่ตลาดคลองเตย ที่โรงกลึงร้าง ที่บ่อนท้ายซอย ชื่อของเขาถูกเอ่ย ตามมาด้วยความเงียบ แต่เมื่อเขาเอ่ยชื่อชายในฮูด บางคนหลบตา บางคนหัวเราะแห้งๆ ถ้าเองจะไปหามัน เตรียมตัวไว้ให้ดี ชายแก่พูดพร้อมลูกปืนพกใต้โต๊ะ มันไม่ใช่พวกหัวไม้ธรรมดา มันคือเงาในเงาอีกที พงไม่ตอบ เพียงแต่หันหลังและปั่นสามล้อต่อไป แต่ทุกวงล้อที่หมุน เหมือนกำลังเคลื่อนไปสู่หลุมลึก ท้องฟ้ากรุงเทพเริ่มมืดอีกครั้ง ไม่มีฝน แต่ลมที่พัดมา เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดที่กำลังจะไหลอีกครั้ง พงหยุดรถหน้าโกดังเก่า ผนังแตกร้าวเต็มไปด้วยรอยกราฟฟิตี้ หลังคาบางส่วนยุบตัว ไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหว แต่เขารู้มีบางอย่างรออยู่ข้างใน เขาลงจากรถ มือคว้าประแจใต้เบาะ เหล็กเย็นเฉียบราวกับเตือนเขาให้ระวัง หัวใจเต้นช้าแต่หนัก เขาผลักประตูเหล็กขึ้นสนิม เสียงบานประตูครางเหมือนคำรามของสัตว์บาดเจ็บ ภายในมืดสลัว มีเพียงแสงรอดเข้ามาทางช่องหลังคา ฝุ่นลอยกลางอากาศเหมือนหมอก กลิ่นอับผสมกลิ่นบุหรี่เก่า บนพื้นมีรอยลากเป็นทาง และข้างผนังมีกล่องไม้สูงขนาดคนยืน รอยเลือดแห้งกรังติดมุมกล่อง เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากชั้นบน พงเงยหน้าช้าๆเงาดำเคลื่อนไหวผ่านช่องไฟ ตามด้วยเสียงหัวเราะเบา คิดว่ามีประแจแล้วจะรอดเหรอ ชายในฮูดค่อยๆเดินลงบันได ตามมาด้วยอีกสองคนถือไม้เบสบอล แต่เขาไม่พูดไม่เร่ง เหมือนรู้ว่าเหยื่อจะไม่หนี พงยืนกลางลาน มือเขาแน่นจนเส้นเลือดปูด ดวงตานิ่งแต่ในอกมีไฟเผา แกควรตายตั้งแต่คืนนั้น ชายในฮูดถอดหน้ากาก ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลไฟไหม้ ดวงตาข้างหนึ่งปิดสนิทเป็นรอยปูดนูน เพื่อนกูตายเพราะแก พงไม่ตอบ เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียว แค่หนึ่งก้าว และทุกอย่างก็ระเบิดขึ้น ชายร่างยักษ์ย้ายพุ่งเข้าใส่ เสียงเหล็กกระแทกเสียงแรกดังขึ้น พงหมุนตัว หลบ ฟาดประแจไปข้างลำคอ เสียงดัง ฉับ แล้วร่างนั้นก็ล้ม อีกคนตะโกนวิ่งเข้ามา ไม้เบสบอลหวดจากด้านหลัง พงพุ่งต่ำกลิ้งบนพื้น เหล็กฟาดผ่านเหนือหัวเพียงเส้นผม เขาลุกแล้วสวนกลับทันที ปลายประแจแทงเข้าท้อง ชายคนนั้นทรุดลงกับพื้น เหลือเพียงชายในฮูด เขาหัวเราะเบาๆ ควักปืนสั้นจากข้างเอว จ่อไปยังอกกระพง นี่ไม่ใช่เกมของคนจนอย่างแก นิ้วเขาขยับ แต่เสียงลั่นไกไม่ดัง เพียงแค่แชะ เขาก้มมอง กระสุนติด พงไม่รอช้า พุ่งเข้าหาเหมือนเสือบาดเจ็บ ประแจในมือฟาดเข้าหน้าด้านซ้าย เสียงกระดูกแตกกระทบเหล็ก ร่างในฮูดล้มลงไม่มีเสียงอีก พงยืนนิ่ง เหงื่อท่วมร่าง เสียงลมหายใจดังเท่าเสียงหัวใจเขาหันมองรอบโกดัง ไม่มีใครเหลืออีกแล้ว แต่เขากลับรู้สึกว่า นี่เป็นแค่บทเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่ใหญ่กว่า เงาที่อยู่ลึกกว่านี้อีก เงาที่เพิ่งจะเริ่มเคลื่อนไหวเสียงโทรศัพท์เครื่องเก่าของพงดังขึ้น หน้าจอแตกร้าวสั่นเบาๆบนเบาะสามล้อ เบอร์ไม่รู้จัก เขารับสายโดยไม่พูดอะไร มีเพียงเสียงเงียบอยู่อึดใจหนึ่ง จากนั้น เสียงผู้หญิงดังขึ้นช้าๆชัดเจน ไม่ใช่เสียงสั่นหรือหวาดกลัว แต่ราบเรียบเย็นชา คุณทำลายด่านแรกของเรา พงไม่ตอบ แต่คุณยังไม่เข้าใจเลยว่าพวกเขาแค่ลูกหมาก เสียงฝีเท้าข้างหลังทำให้เขาหันขวับ ไม่มีใคร โกดังว่างเปล่า แต่สายยังไม่ตัด คนของเราเฝ้าคุณมาตลอด คุณขี่ผ่านร้านกาแฟผิดเวลาแค่สี่นาที คุณพูดชื่อลูกน้องเราผิดเพียงพยางค์เดียว นั่นมากพอแล้วสำหรับการตัดสินว่าคุณคือภัยคุกคาม พงยืนนิ่ง มือข้างหนึ่งยังกำประแจแน่น แต่หัวใจเริ่มเต้นแรง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ตัวว่าเขากำลังเผชิญกับอะไรที่ใหญ่กว่าแก๊งท้องถิ่น คุณอยากรอดไหมพง เธอเรียกชื่อเขาอย่างมั่นใจ หรือคุณจะเลือกเดินหน้าต่อจนไม่มีทางกลับ เสียงตัดสาย พร้อมกับข้อความปรากฏบนจอ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโรงแรมร้างริมแม่น้ำ ถ้าคุณมาเราจะคุยกัน พงหายใจลึก ลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดแห้งบนมือ เขากลับไปที่ริกช่า นั่งเงียบ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี พระอาทิตย์คล้อยต่ำหลังตึกสูง เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่การแก้แค้นระหว่างถนนกับถนน แต่มันคือเครือข่ายบางอย่าง ที่เดินเกมเงียบในเมืองที่ไม่มีใครกล้ามอง เขามองประแจที่เปื้อนเลือด มองมือของตัวเอง และเงาของตัวเองที่ทอดยาวข้างล้อ ถ้าเขาไม่ไป พวกมันจะมา แต่ถ้าเขาไป เขาอาจไม่กลับ แต่เขาก็รู้ดี ตำนานไม่ได้เกิดจากคนที่รอ แต่จากคนที่กล้าผ่านประตูที่ไม่มีใครอยากเปิด พงสตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์สามล้อดังขึ้นกลางเย็นย่ำ เขาเลี้ยวหัวรถช้าๆมุ่งหน้าไปทางแม่น้ำ ในใจมีเพียงประโยคเดียวดังก้อง งวดนี้จะไม่มีใครตามมาเก็บศพฉัน ตอนจบเงาสุดท้ายของฮีโร่ โรงแรมร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยืนตระหง่านอย่างเศร้าหมองท่ามกลางเงาจันทร์ แสงจากไฟเรือห่างไกลกระพริบเหมือนดวงตาของเมือง ลมหอบกลิ่นน้ำกลิ่นเหล็กและกลิ่นอันตราย พงจอดสามล้อไว้หน้าทางเข้า เขาก้าวลงช้าๆเดินผ่านซากเศษกระจก ขึ้นบันไดที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเถาวัลย์ เสียงฝีเท้าเขากระทบพื้นปูนดังชัดในความเงียบ ชั้นบนสุด ห้องที่เคยเป็นห้องสวีท ตอนนี้มีเพียงโต๊ะเล็กๆตัวหนึ่ง และผู้หญิงในชุดดำนั่งรออยู่ เธอไม่ได้ยิ้ม ไม่ได้แสดงอารมณ์ มีเพียงดวงตาคมเหมือนมีด และเอกสารบางอย่างตรงหน้า คุณมาเร็วเกินคาด พงไม่ตอบ เขายืนมองเธอในความเงียบ คุณเป็นปัญหา เธอพูดต่อ แต่คุณก็เป็นโอกาส เธอเลื่อนแฟ้มเอกสารมาหาเขา ภาพถ่ายหน้าคนชื่อที่อยู่ ทั้งหมดนี้คือคนที่สั่งให้ฆ่าคุณ พงเปิดดูช้าๆ หน้าหนึ่งเขาจำได้ เป็นนักการเมืองท้องถิ่น อีกหน้าเป็นผู้จัดการคาสิโนใต้ดิน เราอยากให้คุณหายตัวไป เธอพูด และให้ตำนานของคุณจบแค่ในค่ำคืนนั้น เขาเงียบ มือวางอยู่บนแฟ้ม สายลมจากหน้าต่างพัดผ้าม่านปลิว เหมือนฉากในหนังที่ใกล้จะปิดฉากสุดท้าย หรือคุณจะเลือกอีกทาง เสียงเธอลดต่ำ ร่วมมือกับเราล้มพวกมันทั้งหมด พงมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเงาสะท้อนตัวเองในกระจก เขาไม่ใช่คนขี่สามล้อธรรมดาอีกต่อไป เขาคือคนที่เลือดและฝนหลอมรวมให้กลายเป็นนักสู้ ผมไม่หายไปไหน เสียงเขาชัดเจน แต่ผมจะไม่เป็นเบี้ยให้ใคร เขาวางแฟ้มลง หันหลังเดินออกจากห้อง ฝีเท้าหนักแน่นก้องลงไปทุกขั้นบันได ค่ำคืนนั้นไม่มีเสียงปืน ไม่มีศพ ไม่มีเลือดไหล มีเพียงข่าวเช้าวันถัดมา ชายลึกลับทำลายเครือข่ายคอร์รัปชันวงการมืดสะเทือน ไม่มีชื่อ ไม่มีใบหน้า ไม่มีหลักฐาน แต่ในวินรถสามล้อเก่า ชายคนหนึ่งนั่งซ่อมล้อด้วยมือเปื้อนน้ำมัน มีเด็กๆมายืนดูด้วยความอยากรู้ ลุงเคยต่อสู้จริงไหม เด็กถาม พงยิ้มบางๆ แล้วตอบเบาๆ ว่า เคยแต่แค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว ดวงอาทิตย์เริ่มส่องลงมา เงาของเขาทอดยาวข้างรถสามล้อ ตำนานไม่ได้ตาย แต่มันเพียงแค่พัก ในเงาสงบของคนธรรมดาที่กลายเป็นตำนานด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้